รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคือนายแพทย์อัศวิน นาคพงษ์พันธ์ค่ะ อาจารย์อยู่ที่ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้อาจารย์จะพูดให้ฟังว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าการเป็นคนปกติ มีความสำคัญในการที่จะ อยู่ร่วมกับคนอื่นมากมาย ทำให้ลูกมีความเครียดน้อยลง มีความรู้สึกอยากจะแข่งขัน กับคนอื่นน้อยลง วันนี้เราจะมาคิดกันใหม่กับเรื่องของการเลี้ยงลูกให้เป็นคนปกติ จากเหตุการณ์อะไรได้บ้างค่ะ
ตัวอย่างที่สำคัญนะครับคือคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องเป็นแบบอย่างที่จะให้ลูกเห็นด้วยว่า เวลามันมีความผิดพลาดความล้มเหลวเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นของตัวลูกหรือของแม้กระทั่งของตัวพ่อแม่เองเนี่ยลูกก็จะต้องเห็นว่าพ่อแม่ก็เป็นคนที่ให้อภัยตัวเองได้พ่อสามารถให้อภัยแม่ได้ที่บางทีแม่อาจจะทำอะไรผิดพลาดแม่สามารถให้อภัยลูกได้เวลาลูกก็ทำอะไรที่ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลูกก็จะได้เห็นว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ให้อภัยกันได้ซึ่งวันหนึ่งเมื่อเขามีลูกมีหลานเขาก็จะได้ไปสอนลูกหลานเขาได้อย่างนี้เหมือนกันว่าพ่อแม่เขาก็เคยสอนเขามาในแนวทางนี้ในเรื่องของการที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะพ่อแม่ก็เป็นตัวอย่างได้นะครับเช่น ยกตัวอย่างเวลาที่จะขับรถออกไปที่ไหนสมมุติจะออกไปกินที่ร้านอาหารสักร้านบางทีที่จอดรถที่อยู่ใกล้สะดวกมันกีดขวางทางของผู้อื่นมันเป็นที่ที่ห้ามจอดอะไรฮะพ่อแม่ก็แสดงให้ลูกเห็นได้ว่าถึงจะไม่มีใครเห็นถึงจะไม่มีใครคอยตำหนิแต่ว่าด้วยคุณธรรมที่เรามีเราก็ไม่ทำอย่างนั้นเราก็ยอมเดินไกลหน่อยลูกก็จะเห็นว่าการทำความดีนั้นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยก็คือพ่อแม่เขาก็ทำเหมือนกันแล้วเขาจะได้ซึมซับแต่ถ้าเกิดพ่อแม่ก็บอกลูกว่าเนี่ยสบายๆนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะลูกก็จะจำไปว่าอ๋อนิดหน่อยได้มันก็จะเลียนแบบกันไปเป็นการเรียนรู้แบบนี้นะครับพ่อแม่จะเป็นต้องเป็นตัวอย่างครับที่ดีครับ
หนังสือเรื่องเลี้ยงลูกให้เป็นคนปกติทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันว่าเรากำลังเลี้ยงลูกให้เป็นคนไม่ปกติหรือไม่ ถ้าเรามองดูรอบๆตัว เราจะเห็นคนแสดงอารมณ์ไม่พอใจ ขัดใจ ผิดหวังกับคนโน้นคนนี้ ขณะเดียวกันก็มีคนที่ทำร้ายตัวเอง เพราะผิดหวังในตัวเอง ลองมองดูว่าคิดแบบนั้น ปกติหรือเปล่า หรือเราเลี้ยงเด็กในปัจจุบันนี้ให้เปราะบาง และก็ผิดหวังง่ายจนเกินไป พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง